อวกาศมันคือความยากความท้าทายว่ะ แล้วไอ้ความยากความท้าทายพวกเนี้ยมันทำให้เราต้องคิดอะไรใหม่ๆมาเพื่อเอาชนะมัน แล้วหลายๆครั้งไอ้พวกสิ่งใหม่ๆที่เราคิดขึ้นมา เป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ในโลกได้ด้วย มันมีประโยชน์กับทุกคนเลยจริงๆ
เทคโนโลยีอวกาศเป็นโจทย์ยากที่ผลักดันให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะขั้นสูงเพื่อสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เพียงเกิดเทคโนโลยีและนวัตกรรมล้ำหน้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้แก่คนในชาติที่ไม่สามารถประเมินออกมาเป็นมูลค่าได้
อวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของมัน อวกาศเป็นจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่ง และอวกาศเป็นโจทย์ที่ท้าทาย ที่ทำให้กำเนิด ความรู้ ความคิด วิทยาการ และเทคโนโลยี และอวกาศไม่มีที่สิ้นสุด
เมื่อมองจากอวกาศลงมา โลกทั้งใบก็คล้ายกับเป็นหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้นเอง เราต้องดั้นด้นทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ อวกาศไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคน เราจำเป็นต้องทำให้เกิดการเข้าถึงการพัฒนาอวกาศให้ได้อย่างเท่าเทียม
มนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกเผ่าพันธุ์ในอวกาศคือลูกหลานของอวกาศ ธาตุสำคัญที่ประกอบสร้างเป็นชีวิตล้วนถือกำเนิดขึ้นในเบ้าหลอมของดวงดาว ดังนั้นอวกาศจึงไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ชนชาติใดชนชาติหนึ่ง หรือเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์หนึ่ง เราสำรวจอวกาศเพื่อขยายพรมแดนของความรู้ภายนอก และเรียนรู้ที่จะสลัดทิ้งอหังการของตัวตนภายใน
เสียงเหล่านี้กำลังจะถูกส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกบนสถานีอวกาศนานาชาติ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเหล่านักวิทยาศาสตร์ คนดังหรือผู้มีชื่อเสียงเท่านั้น เสียงของพวกเราทุกคนในทุกภาษาทุกเรื่องราวก็กำลังจะถูกส่งขึ้นไปเช่นกัน เพราะอวกาศนั้นเป็นของเราทุกคน กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จาก MIT ทำงานศิลปะที่ชื่อว่า Human Humanity United with MIT Arts and Nanotechnology in Space เพื่อต้องการสื่อสารแนวคิด Space Democratization หรือการทำให้อวกาศเป็นที่เข้าถึงได้ของทุกคน และเราทุกคนก็สามารถร่วมส่งเสียงของพวกเราไปได้ เสียงทุกเสียงจะถูกนำไปบันทึกลงบนแผ่นดิสก์ขนาด 6 นิ้วด้วยนาโนเทคโนโลยีที่เก็บข้อมูลได้มหาศาล และถูกส่งขึ้นไปอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการทำให้อวกาศเป็นเรื่องของทุกคน โดยเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นเคยถูกใช้กับงานศิลปะที่แกะสลักชื่อผู้คนจาก MIT ทุกคนตั้งแต่การก่อตั้งของสถาบันในปี 1861 จนถึงปี 2020 แรงบันดาลใจของโครงการนี้ก็คงหนีไม่พ้นการส่ง Golden Record หรือแผ่นเสียงทองคำขึ้นไปกับยาน Voyager ในปี 1977 แต่ในตอนนั้นโลกยังไม่ได้รู้จักกับอินเทอร์เน็ตทำให้เราอาจจะยังไม่ได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ Project Human ริเริ่มขึ้นมาโดยกลุ่ม Space Exploration Initiative ของ MIT Media Lab ที่มีเป้าหมายในการทำให้อวกาศเป็นเรื่องของทุกคน ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ SPACETH ทำผลงานที่ชื่อว่า Messe ขึ้นมาด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อต้องการที่จะตอกย้ำแนวคิดว่าอวกาศนั้นช่วยเปิดกว้างขอบเขตการรับรู้และพัฒนามุมมองของมนุษย์ต่อตัวเอง เพื่อนร่วมโลกและธรรมชาติอย่างไม่อาจย้อนกลับได้ เราจึงอยากชวนทุกคนให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ humans.mit.edu และบันทึกเสียงของตัวเองภายในสิ้นเดือนมกราคม 2022 ยกตัวอย่างเช่น
สำหรับมนุษย์ทั่วไปแล้ว อวกาศเป็นพรมแดนเปี่ยมเสน่ห์ที่ลี้ลับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังเป็นอาณาจักรยิ่งใหญ่ และอาจเป็นความหวังและทางรอดเดียวของมนุษยชาติบนโลกที่เปราะบางและผันผวน อวกาศจึงมีคุณค่าอันไม่อาจประเมินได้สำหรับมนุษย์ทั้งในฐานะปัจเจกบุคคลและสปีชีส์
อวกาศเราจะเรียกมันว่าสิ่งลี้ลับก็คงจะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าก็มีอีกหลายสิ่งเลยที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับมัน ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ ที่จะเข้าไปศึกษาไปสำรวจ แล้วก็ไปเดินทางนะครับ เพื่อที่จะไปในที่ที่ไม่มีใครเคยไปมาก่อน แล้วก็ไม่แน่นะครับ เราอาจจะได้เจอกับสิ่งที่น่าสนใจหรือเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติก็ได้ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อบอกเล่าเรื่องราวอวกาศในมุมมองของเรา เพราะจากวันที่มนุษย์แหงนหน้ามองดวงดาว จนถึงวันที่เราไขว่คว้าขึ้นไปสำรวจมัน มนุษย์เรายิ่งนับวันยิ่งเข้าใจตัวเราเอง สังคม ธรรมชาติ และเลือกที่จะเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย
สำหรับมนุษย์ไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบัน อวกาศคือพื้นที่ที่เราไม่รู้ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววจะเรียนรู้ได้ทั้งหมด ความไม่รู้เลยนำไปสู่จินตนาการอันกว้างไกลของมนุษยชาติ ผลก็คือ ตำนาน นิทาน แล้วก็เรื่องเล่ามากมายที่มนุษย์พยายามจะรังสรรค์มาอธิบายตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
เพราะว่าเราทุกคนก็ต่างเป็นเพียงจุดเล็กๆ ท่ามกลางดวงดาวอันกว้างใหญ่